สวัสดีครับเพื่อนๆผม watcharin diy ครับครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารับชมวิธีการต่อสายลงในตู้โหลดนะครับสำหรับภายในอาคารบ้านเรือนนะครับครับจะมีวิธีทำกันอย่างไรนั้นให้เพื่อนๆติดตามรับชมกันได้เลยนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับเพื่อนๆครับเมื่อได้ทำการร้อยสายไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสายดำนี้ก็จะกำหนดให้เป็นสาย L นะครับคือสายไฟนะครับส่วนสายสีฟ้านี้ก็จะ กำหนดให้เป็น N นะครับคือนิวตันนะครับครับสำหรับสายเขียวก็จะเป็นสาย ground นะครับตัวนี้นะครับครับสำหรับสายสิบเส้นเล็กนั้นนะครับก็จะเป็นสายที่จะไปตอกลงดินเป็นสาย ground นะครับ ครับส่วนสาย สองเส้นนี้นะครับก็จะเป็นสายที่จะมาจากหม้อที่จ่ายไฟนะครับ แล้วก็ จะเป็นสาย L หนึ่งเส้นนะครับแล้วก็เป็นสาย N หนึ่งเส้นนะครับครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการติดอุปกรณ์นะครับครับเพื่อนครับเมื่อได้ทำการติดอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดนะครับก็เรียบร้อย ดีนะครับต่อไปก็จะทำการติดอุปกรณ์เกี่ยวกับหน้ากากแผงสวิตช์นะครับ ครับเมื่อได้ทำการติดตั้งสวิตช์อุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการเข้าตู้โหลดเลยนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับครับสำหรับตู้โหลดวันนี้ก็จะใช้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับครับ เมื่อได้ลักษณะแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก็ นำไปไว้ในตำแหน่งที่จะทำการติดตั้งเพื่อที่จะเจาะรูสกรูใส่นะครับครับส่วนสายไฟนั้นผมจะให้เข้าด้านหลังนะครับก็ได้ทำการผ่าด้านหลังออกนะครับ ครับผ่าแบบนี้เพื่อที่จะให้สายไฟเข้า ด้านหลังไม่ต้องเข้าด้านบนเห็นสายไฟนะครับครับเมื่อเข้าข้างหลังนี้ ก็จะดูเป็นงานเรียบร้อยดีนะครับ ครับก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับตู้นะครับต่อไปผมจะสาธิตวิธีการ จ้ำไฟในตู้โหลดนี้ให้เพื่อนๆรับชมกันเลยนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับเพื่อนครับเมื่อได้ทำการนำสายเข้าในแผง ตู้โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ทำการถ่ายระดับนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการ mark ในตำแหน่งของการยึด แผงตู้โหลดนี้เลยนะครับ ครับก็ทำการ mark ตำแหน่งเลยนะครับ ครับก็จะตำแหน่งด้านบนแบบนี้นะครับทั้งทั้งสี่ตัวนะครับ ครับเมื่อได้ลักษณะเป็นเช่นนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก็นำตู้โหลดนี้ออกนะครับก็ทำการเจาะเพื่อที่จะฝังพุกยึดเป็นรายการต่อไปนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับครับเมื่อได้ทำการเจาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการนำพุกเข้าไปฝังไว้เลยนะครับ ครับฝังทั้งสี่ตำแหน่งนะครับเมื่อฝังเสร็จแล้วก็ทำการยึดตู้โหลดให้ติดได้เลยนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับเพื่อนครับเมื่อได้ทำการ ไขสกรูเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีลักษณะแข็งแรงเป็นแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการจ้ำสายกันเลยนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับเพื่อนครับต่อไปนี้นะครับเมื่อได้ทำการติดตั้ง ตู้โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาทำความรู้จักกับสายไฟกันก่อนนะครับครับสำหรับสายที่เราได้ทำการดึงลงมานี้นะครับ เส้นแรกนะครับเส้นทางซ้ายมือผมนี้นะครับก็จะเป็นในตำแหน่งของสาย L นะครับหรือสายไฟนั่นเองนะครับครับสำหรับสายที่สองนี้นะครับก็จะเป็นสายสายดินนะครับคือสาย N นะครับหรือหรือเรียกอีกอย่างว่าเป็นนิวตันนะครับครับสำหรับลักษณะของการ ต่อไฟกันนะครับก็สายไฟก็สาย L ก็เข้าทางซ้ายมือรูซ้ายมือนี้นะครับก็จะเขียนตัว L ไว้นะครับเป็นไฟนะครับส่วนตัว N นี้นะครับนิวตันตัวนี้นะครับก็จะให้ทำการไปเข้าในตำแหน่งของบ่ากาวก่อนนะครับบ่าบ่าตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์อยู่แล้วนะครับก็จะมีสายต่อลงดินด้วยนะครับด้วยแท่งทองแดงนะครับก็ปักไว้ก็ให้ทำการ เอาสายนิวตันตัวนี้เข้ามาเชื่อมต่อด้วยนะครับเมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็ให้ออกมาจากบ่าตัวนี้นะครับเพื่อที่จะเข้ามาในตำแหน่งของ N นะครับคือรูฝ่ามือนะครับตัวนี้นะครับ ครับต่อไปก็อาจจะเป็นสายสีเขียวนะครับสีเขียวนี้นะครับก็จะแยกประเภทออกมานะครับสีเขียวสีเขียวก็จะนำเข้าในตำแหน่งของ บ่ากราวนี้ทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีรูตำแหน่งหลายๆตัวอยู่ก็ทำการจัดสายเรียบร้อยแล้วก็ทำการเสียบเข้าไปขันแน่นๆนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นสายสีฟ้านะครับสำหรับสายสีฟ้านี้ก็จะเป็นตำแหน่งของสาย N นะครับคือนิวตันนะครับนิวตันตัวนี้ก็ให้พามาเข้าในตำแหน่งของบาบาบานิวตันตัวนี้นะครับก็พามาเข้าให้ให้หมดเลยนะครับตัวนี้ครับก็ก็จะมีรูบ่าขันน็อตไว้นะครับครับต่อไปก็จะเป็นสายอีกประเภทหนึ่งคือสายสีดำนะครับ ครับสีดำนี้ก็จะเป็นสายไฟนะครับคือสาย L นะครับสาย L ก็จะพานำมา นำมาเข้าในใต้ของลูก circuit ต่างๆนี้นะครับก็แล้วแต่ว่าห้องไหนอาจจะใช้ตำแหน่งใดนะครับก็ให้ทำการเสียบไว้ในตำแหน่งนั้นนะครับก็จะแบ่งโซนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการ ปฏิบัติในการจ้ำไฟกันเลยนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับเพื่อนเพื่อนครับ เมื่อได้ทำการจ้ำ ในตู้โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะครับก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับครับผมก็จะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับครับสายที่อยู่ซ้ายมือสุดนี้นะครับก็จะเป็นสายไฟนะครับก็จะเข้าในตำแหน่ง L นะครับครับส่วนสายที่โผล่มาทางขวามือในท่อนะครับเพื่อนมองเห็นไหมครับครับเส้นนั้นนะครับก็จะวิ่งกลับเข้ามาเข้าในตำแหน่งของ บ่ากราวตัวนี้นะครับบ่ากราวนี้ก็จะ เข้าเสร็จแล้วนะครับก็จะมีสาย เส้นหนึ่งนะครับก็จะอยู่ในตำแหน่งของ ด้านริมสุดนี้นะครับก็จะเป็นสายที่จะเราจะนำไปต่อไว้ลงดินอยู่ที่ข้างบ้านนะครับครับส่วนสายอีกเส้นหนึ่งนะครับที่อยู่ ตรงตรงนี้นะครับนี่เส้นดำนี่ครับก็จะวิ่งกลับเข้ามานะครับมาเข้าในตำแหน่งของ N นะครับครับเมื่อเราเข้าลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสายสีฟ้านะครับสีฟ้านี้นะครับก็จะเป็นสายนิวตันนะครับนิวตันตัวนี้ก็จะเข้าไปในตำแหน่งของบ่านิวตันนะครับเพราะว่าบ่านิวตันตัวนี้นะครับ เครื่อง หรือตู้โหลดของเรานี้นะครับก็ได้จ่ายจากนิวตันในตำแหน่งที่เราได้ทำการเข้ามานะครับก็จะจ่ายเข้ามาในตำแหน่งของตัวเครื่องตัดตัวนี้นะครับก็จะเข้าไปจ้ำในตำแหน่งของ บ่านิวตันเช่นกันนะครับครับก็แสดงว่านิวตันเส้นสีฟ้านี้นะครับก็จะ กินจากนิวตันเส้นสีดำนี้นะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับครับต่อไปก็จะเป็นในตำแหน่งของเส้นสีดำนะครับสีดำก็จะเป็นตำแหน่งของสายตัว L นะครับ เพื่อที่จะส่งไปใช้กับอุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านเช่นแสงสว่างปลั๊กไฟนะครับหรือแอร์นะครับ ก็ได้มาทำการเข้าที่ใต้ลูก circuit ต่างๆนี้นะครับก็ตามลักษณะของแอมป์ ของลูก circuit นะครับ ให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วครบวงจรแล้วนะครับต่อไปก็จะทำการเปิดแสงสว่าง ดูนะครับขึ้นคัทเอาท์เลยนะครับต่อไปนี้ ขึ้นไปเลยนะครับ ครับต่อไปก็ จะเปิดตำแหน่งต่างๆนะครับตอนนี้เปิดหมดแล้วนะครับผมจะเอาเอาเอาลงใหม่นะครับ เอาลงใหม่นะครับสำหรับเส้นที่หนึ่งนี้นะครับก็จะเป็นห้องโถง ขออภัยครับครับเป็นห้องใหญ่นะครับห้องนอนหนึ่งนะครับ ส่วนเส้นที่สองนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะครับ อันที่สามนี้ก็จะเป็น ครับเมื่อเปิด ห้อง ในตำแหน่งของห้องโถงนะครับห้องห้องโถงอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับต่อไปก็จะทำการเขียนติด mark ไว้นะครับ ครับต่อไปผมจะขึ้นลูก circuit ได้หมดเลยนะครับ ในตำแหน่งต่างๆนะครับ ครับเมื่อเราขึ้นหมดแล้วคราวนี้ก็จะไปทำการสำรวจกันว่าตำแหน่งต่างๆนั้น ภายในห้องที่ต้องการมีแสงสว่างหรือปลั๊กไฟใช้งานได้ทั้งหมดหรือไม่นะครับ ครับเพื่อครับสำหรับห้องโถงนี้นะครับ ก็ได้ทำการเปิดสวิตช์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครับต่อไป สำหรับสวิตช์ไฟนั้นนะครับส่วนไฟโคมตรงกลางนี้ก็จะแยกออกจากกันจากดาวไลท์นะครับสำหรับโคมสองดวงนี้ก็จะมีสวิตช์แยกอยู่นะครับเพื่อที่ในการใช้งานที่เหมาะสมนะครับครับ ต่อไปมาดูตำแหน่งของ สวิตช์นะครับครับเมื่อเราปิดหมดนะครับ ก็จะใช้สวิตช์ทั้งหมดสามตัวนะครับต่อไปก็ทำการลองเปิดสวิตช์ดูนะครับในตำแหน่งของสวิตช์หมายเลขหนึ่งนะครับก็ทำให้แสงสว่าง ติดเพียงหนึ่งดวงนะครับคือโคมตัวนี้นะครับต่อไปจะเปิดโคมอีกตัวหนึ่งนะครับครับก็จะใช้ทำการเปิดในตำแหน่งของสวิตช์ที่สองนะครับครับเมื่อเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแสงสว่างก็เกิดขึ้นแล้วนะครับครับแสดงว่าถูกต้องหมดต่อไปจะเป็นดวงดาวไลท์นะครับก็จะเป็นตำแหน่งสวิตช์ที่สามนะครับ ครับเปิดดูนะครับ ครับ ก็เพิ่มแสงสว่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครับต่อไปลองไปเช็คในห้องหมายเลขหนึ่งกันเลยนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับสำหรับห้องนอน หนึ่งนี้นะครับก็เป็นห้องใหญ่นะครับก็มีขนาดอยู่ที่ สี่เมตรคูณด้วยหกเมตรนะครับ ก็เป็นห้อง นอนหนึ่งนะครับครับต่อไปก็ทำการว่าเปิดสวิตช์ดูนะครับครับสวิตช์ตัว ด้านในนี้ก็จะเป็นดาวไลท์นะครับต่อไปเปิดสวิตช์ ตัวต่อไปเป็นโคมนะครับก็จะมีลักษณะเป็นเช่นนี้นะครับเพื่อนครับ ครับแสดงว่าการติดตั้ง ไฟนั้นเป็นที่เรียบร้อยดีนะครับ ครับต่อไป ไปรับชมในตำแหน่ง ของห้องเล็กบ้างนะครับสำหรับห้องเล็กนี้ก็มีโคมไฟ หนึ่งดวงนะครับต่อไปก็ทำการเปิดสวิตช์ดูนะครับ ครับก็เกิดแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วนะครับครับเป็นอันว่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเปิดห้องห้องน้ำดูนะครับหน้าห้องน้ำนะครับเปิดดูเช็คดูนะครับ เช็คดูนะครับ โอเคนะครับทุกสัดส่วนตอนนี้ติดหมดแล้วนะครับต่อไปก็เป็นห้องซักรีดนะครับห้องนี้นะครับหรือห้องเก็บข้าวของรีดผ้านะครับ โอเคนะครับแสดงว่าทุกจุดทุกตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครับเพื่อครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วขั้นตอนต่อไปก็ทำการ ปิดเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ครับก็จะใช้ อุปกรณ์ที่เขาจัดมาให้นะครับ จัดเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ครับผมครับเมื่อได้ทำการขันสกรูน็อตไปที่เรียบร้อยแล้วแสดงว่างานไฟฟ้านั้น ก็ได้จบลงแล้วนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับเพื่อนครับสำหรับวิธีการจ้ำไฟนั้นนะครับในตู้โหลดนะครับผม watcharin diy นะครับก็ได้ทำการสาธิตและชี้แนะเป็นแนวทางในการปฏิบัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม watcharin diy นะครับยินดีแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับสำหรับในงานช่างนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชม watcharin diy กันมาตลอดนะครับครับขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปนะครับเพื่อนเพื่อนครับ